สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าพวกที่ปลดเกษียณแล้ว AR 60 อย่างนี้เขาทำอะไรกันครับในแต่ละวัน Genshin Impact ถือว่าเป็นเกม Open World ที่มีผู้เล่นทั่วโลกจำนวนมากเลยนะครับ และอย่างนี้ต้องมีผู้เล่นใหม่และก็ผู้เล่นเก่าปะปนกันไป ผู้เล่นใหม่ก็มี quest ให้ทำมากมาย ส่วนผู้เล่นเก่าทำยังไงล่ะครับทีนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูกันครับว่าผู้เล่น AR 60 หรือว่า AR สูงๆแล้วเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างในแต่ละวัน แต่ก่อนอื่นนั้นก็ต้องฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่เป็นกำลังใจดีๆในการทำคลิปต่อไปครับ ถ้าว่าพร้อมแล้วก็ไปชมคลิปกันได้เลยครับ สำหรับเกม Genshin Impact เป็นเกมที่เก็บเลเวลนะครับ จะมีเลเวลสูงสุดอยู่ที่ AR 60 ครับ ซึ่งถ้าหากผู้เล่นเล่นถึงเลเวล 60 แล้วเนี่ยนะครับ จะไม่ต้องเก็บเลเวลต่อแล้วครับ เพียงแต่ว่าจะต้องทำ quest ต่างๆ เพื่อที่จะเก็บสะสมของรางวัล หรือว่าวัสดุอุปกรณ์ในเกมเนี่ยนะครับเอาไว้ให้มากที่สุด และก็จุดประสงค์ของผู้เล่นเนี่ยนะครับก็มีแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเก็บ Primogem เพื่อที่จะเอาไว้กดตัวละครเล่น หรือว่ากดอาวุธให้กับตัวอวยต่างๆ หรือบางคนเนี่ยนะครับอาจจะชอบแตกบ้านในการน้ำชาอย่างนี้เป็นต้นครับ แต่ก็ต้องยอมรับกันอย่างหนึ่งนะครับว่าสำหรับผู้เล่นที่มี AR 60 แล้วเนี่ยช่วงเวลาตื่นเต้นที่สุดในเกมเนี่ยก็คือการเปลี่ยน map ใหม่ครับ เพราะว่าพอเปลี่ยน map ใหม่แล้วนะครับก็จะมีพื้นที่สำรวจมากขึ้น มี quest ให้ทำมีตัวละครใหม่ให้เล่น อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ทีนี้กว่าตัวเกมนั่นนะครับ จะปรับ map ใหม่มาให้ กว่าจะปรับ patch ใหม่มาให้ กว่าจะมีตัวละครใหม่มาให้เล่นเนี่ย ระหว่างนั้นนะครับผู้เล่น AR 60เขาทำอะไรกันบ้าง อย่างแรกนะครับก็คือการเช็คอิน community ครับ การเช็คอิน community ก็คือการเช็คอินรายวันนั่นเองครับ เป็นการเช็คอินจากแอป Hoya Lab ครับ ซึ่งสามารถโหลดได้จาก App Store หรือว่า Google Play นั่นเองครับ หน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้ ใครที่ยังไม่มีนะครับ ก็สามารถไปหาโหลดกันได้ มีทั้ง iOS และก็ Android เลยครับ พอโหลดมาเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการล็อกอินเชื่อมต่อกับเกม เสร็จแล้วก็เช็คอินประจำวันได้ทุกวันเลยครับ ซึ่งของรางวัลในการเช็คอินเนี่ยนะครับ ก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละวันนะครับ รวมถึงมี Primogem ให้เก็บด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีข่าวสารต่างๆ จากทาง Genshin Impact เนี่ยเขาอัปเดตตลอดเวลาด้วยครับ ผ่านไปกับแอปนอกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับว่าพอเข้าไปในเกมแล้วเนี่ย ผู้เล่น AR 60 หรือว่าผู้เล่นวัยเกษียณทั้งหลายเขาทำอะไรกันบ้างครับ อย่างแรกที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็คือการกดรับพรประจำวันครับ ซึ่งพรประจำวันเนี่ยนะครับ สามารถเก็บได้วันละ 90 Primogem แถมในวันแรกที่เติมเนี่ยนะครับ ก็จะได้เพชร 300 เม็ดด้วยกันนะครับ ถือว่าเป็นการเติมเพชรที่คุ้มค่ามากที่สุดในเกมเลยแหละครับ ต่อไปพอเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ก็อย่าลืมว่าเมื่อกี้นี้เราเข้าไปเช็คอินจากแอป Hoya Lab กันมาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องกดรับของรางวัลในการเช็คอินประจำวันกันก่อนครับ ซึ่งของรางวัลเนี่ยนะครับ จะเข้าไปอยู่ในกล่องจดหมายหลังจากเราเช็คอินครับ สามารถกดเข้าไปรับได้เลย รับของรางวัลในกล่องจดหมายเสร็จแล้วนะครับ ก็อาจจะเข้าไปดูว่ากิจกรรมมีการอัปเดตอะไรบ้าง มีกิจกรรมใหม่เข้ามาหรือเปล่านะ หรือว่า patch ต่างๆเนี่ยอัปเดตกันหรือเปล่านะดูข่าวสารกันนิดหนึ่งครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการทำกิจกรรมประจำวันกันแล้วล่ะครับ ดูว่าช่วงนั้นเนี่ยมีกิจกรรมอะไรทำบ้าง อย่างในตอนนี้เนี่ยนะครับก็อยู่ในช่วงกิจกรรมร้านสินค้าหายากครับในเมืองมอนสเตดก็ลองเช็คดูครับว่าในช่วงนั้นมีกิจกรรมอะไรบ้างก็ทำกิจกรรมต่างๆให้ครบครับผม โดยเฉพาะในหน้าภาพรวมกิจกรรมเนี่ยนะครับต้องเช็คดีๆเลยนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรที่เราพลาดทำไปแล้วบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเก็บทำให้ครบนะครับเพื่อที่จะได้รับของรางวัลให้ครบทุกชิ้นครับผมยังไงเราก็มีเวลาว่างมากพออยู่แล้วครับ อยู่ในวัยเกษียณแล้วนี่ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยนะครับก็มีกิจกรรมเดียวให้ทำเลยครับ เพราะว่าเป็นกิจกรรมสุดท้ายของ patch 4.3 แล้วนั่นคือกิจกรรมร้านสินค้าหายากจากเมืองมอนตัดครับ เพราะฉะนั้นตามผมไปทำกิจกรรมในวันสุดท้ายกันเลย หลังจากทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะครับ สิ่งต่อไปที่จะต้องทำนั่นก็คือ การเช็คการออกสำรวจครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ เราสามารถส่งตัวละครให้คุณแคทเธอรีนนั้นส่งไปสำรวจได้ 5 คน 5 เมืองด้วยกัน ถึงของรางวัลจะเป็นของรางวัลเพียงเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ไม่ควรพลาดสะสมเอาไว้ทีละเล็กทีละน้อยนี่แหละครับ ดีที่สุดแล้ว ต่อไปก็ได้เวลาทำคำขอประจำวันแล้วครับ นักเดินทางนะครับจะได้คำขอประจำวันวันละ 4 คำขอครับ และถ้าหากทำคำขอประจำวันสำเร็จนะครับ จะได้รับ 10 Primogem ต่อ 1 คำขอ 4 คำขอก็เท่ากับ 40 Primogem นะครับ และเมื่อนำไปส่งคุณแคทเธอรีนแล้วก็จะได้รับอีก 20 Primogem รวมเป็น 60 Primogem ต่อวันครับ เพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่าคำขอประจำวันเนี่ยมันสามารถเลือกเมืองได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าทำคำขอประจำวันแต่ละเมืองได้ไม่ครบเนี่ยยังไม่อยากให้เปลี่ยนเมืองครับทำคำขอประจำวันแต่ละเมืองให้ครบก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเมืองไปเมืองอื่นๆ หรืออาจจะทำคำขอประจำวันของเมืองใหม่ก่อนเสร็จแล้วได้สักระยะเวลาหนึ่ง เสร็จแล้วก็ย้ายกลับมาเปลี่ยนเป็นเมืองก่อนหน้าครับ เพื่อที่จะทำคำขอประจำวันนั้นให้สำเร็จลุล่วงไปแต่ละเมืองนั่นเองครับ ที่แนะนำให้ทำอย่างนี้นะครับ ก็เพราะว่า คำขอประจำวันแต่ละเมืองนั้นอาจซ่อนไปด้วยความสำเร็จลับครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเพื่อนๆทำคำขอประจำวันของแต่ละเมืองได้ไม่ครบเนี่ยนะครับ ก็อาจจะพลาดความสำเร็จลับบางความสำเร็จไปก็ได้ครับ หลังจากที่ทำคำขอประจำวันของแต่ละเมืองเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ 4 คำขอประจำวันครบทั้งสิ้นแล้ว ทีนี้เพื่อนๆจะสังเกตนะครับ เวลาผมกดไปใน minimap เนี่ยนะครับ มันจะโชว์ Original Resin ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ ตอนนี้ 160/160 อย่าทำแบบนี้นะครับ เพราะว่า Original Resin เนี่ยนะครับ จะใช้เวลาในการลุก cooldown ครับ กว่าจะครบ 160 เนี่ย มันจะใช้เวลา cooldown ไปหลายนาทีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเพื่อนๆทำให้มันเต็ม 160 อยู่อย่างนี้เนี่ยนะครับ มันจะทำให้เสียเวลา cooldown ไปฟรีๆเลยครับ สมมุตินะครับ อย่างเพื่อนๆใช้ Original Resin ไปสัก 30 อย่างเงี้ย เวลาที่ผ่านไปแต่ละนาทีเนี่ยนะครับ เกมก็จะรี cooldown Original Resin ให้เพื่อนทีละเม็ดทีละเม็ดนะครับ แต่ถ้าหากว่ามันเต็มอยู่ที่ 160 อย่างนี้ครับ เวลาผ่านไปฟรีๆเลยครับ มันไม่รี cooldown ให้เพื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่วัยเกษียณ AR60 เขาจะทำกันนั่นคือการเผาเรซินครับ วิธีการเผาเรซินก็คือการใช้ Original Resin ให้หมดไปนั่นเองครับ ไม่ว่าจะใช้ให้หมดไปด้วยการลงดัน การปราบบอสรายสัปดาห์ ก็ถือว่าเป็นการเผา Original Resin แหละครับ ดีกว่าให้มันเต็ม 160/160 อยู่อย่างนี้ไม่ดีเลยนะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ลงมากๆเลยนะครับ ก็คือบอสรายสัปดาห์ครับ เพราะว่าบอสรายสัปดาห์นี้นะครับให้ของรางวัลแก่นักเดินทางมากมายเลยทีเดียวครับ ถึงแม้ว่าบอสรายสัปดาห์นะครับจะรีทุกสัปดาห์ แต่ว่าการใช้ Original Resin ในการรับรางวัลเนี่ยนะครับ สามารถรับรางวัลได้โดยการใช้ 60 Original Resin ครับ แต่ว่าในทุกๆสัปดาห์นะครับ จะมีบอสรายสัปดาห์ 3 ตัวที่เพื่อนๆสามารถเลือกลงได้เลย ในเกมนะครับจะลดการใช้ Original Resin จาก 60 เหลือ 30 ลดมาครึ่งหนึ่ง 50% เลยครับ เมื่อเพื่อนๆปรับบอสรายสัปดาห์ในราคา 30 Original Resin 3 ตัวทุกสัปดาห์แล้วเนี่ยนะครับ ก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยไปลงดันบอสรายสัปดาห์ที่เหลือครับ ถึงแม้ว่าจะต้องเสีย 60 Original Resin นะครับ แต่ว่าของรางวัลคุ้มค่าเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นการเผาเรซินโดยการเอาไปลงดันบอสประจำเมืองก็ได้นะครับ อย่างในช่วงนี้เนี่ยนะฮะน้องกาหมิงกำลังจะเข้าตู้ใน patch 4.4 ข้างหน้าแล้ว เพราะฉะนั้นของที่จะใช้อัพตัวละครของน้องกาหมิงเนี่ยนะครับก็ drop จากบอสปูนั่นเองครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ 44 แล้ว เหลือขาดอีก 2 เท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้นไปลงบอสปูอีกสักตัวจะเป็นอะไรไปครับ ซึ่งการรับของรางวัลในการปราบปรามบอสประจำเมืองนะครับ จะใช้ Original Resin 40 Original Resin เท่านั้นครับ ทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วนะครับ ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นครับ ที่พวก AR 60 หรือว่าพวกวัยเกษียณเนี่ยทำกันในเกม Genshin Impact นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับ ก็คือการเดิน world เก็บของ ก็สุดแท้แต่นักเดินทางจะทำกันในแต่ละวันนะครับ เพราะว่า Genshin Impact เนี่ยเป็น Open World อยู่แล้วครับ สามารถทำได้กิจกรรมหลาย ๆ อย่างไม่จำกัดกิจกรรมเลยครับ และนี่ก็เป็น 1 วันของผมนะครับ AR 60 แล้ว ส่วนเพื่อนๆที่มี AR 60 เหมือนกัน หรือว่าวัยใกล้เกษียณเนี่ยนะครับทำกิจกรรมอะไรในแต่ละวันบ้างครับ สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับ หรือว่าผู้เล่นรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเกม Genshin Impact เนี่ย จะเอาไปเป็นตัวอย่างในการทำกิจวัตรประจำวันด้วยก็ได้นะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งอย่างสุดท้ายครับ ถ้าหากว่ามีเวลาว่างมากพอนะครับ ก็จะไปลง Orbit กันครับ เพื่อที่เก็บ Original Resin ได้ครั้งละ 600 Original Resin เลยครับ ถ้าหากว่าทั้งหมดในคลิปนี้ยังไม่ใช่กิจกรรมที่ AR 60 เขาทำกันทั้งหมดแล้ว ก็อย่าลืมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันด้วยนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ก็ต้องฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเผื่อว่าครั้งหน้ามีอะไรดีๆมานั่งคุยกันแบบนี้อีกก็ดีนะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้นั้นคงต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ